สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นะครับ วันนี้จะมาขอแชร์วิธีการ แพ็คถุงปลาหรือมัดถุงปลานะครับ ก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับทำเลย อันนี้คือถุงที่เป็นก้นสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตดู จะเป็นถุงชนิดพิเศษนะครับ ถุงก้นเหลี่ยมดียังไง ถุงก้นเหลี่ยมก็คือ ปลา จะไม่มุดไปติดขอบถุงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหลี่ยมทั้งหมด ในขณะที่ถ้าเป็นถุงธรรมดา มันจะเป็นทรงนี้มาปุ๊บ เวลาแพ็คมาปุ๊บ มันจะเป็นปลายแหลมๆ ปลาก็ชอบเข้าไปมุด ทำให้ปลาอาจจะเสียหายได้นะครับ ตอนนี้ก็คือเราเลือกถุงขนาดถุงที่เหมาะกับขนาดปลานะครับ ใส่น้ำในปริมาณที่ท่วมหลังปลา นะครับ ท่วมหลังปลาคือปลาไม่อึดอัดนะครับ อยากจะใส่เยอะก็ได้ นะครับ แล้วแต่ท่าน ก็คือถ้าท่านมีแรงหิ้วท่านก็ใส่เยอะหน่อย แต่ว่าควรจะเหลือพื้นที่ให้มีส่วนของอากาศที่ท่านจะอัดไป นะครับ การมัดถุงปลาจำเป็นต้องใช้ออกซิเจน นะครับจำเป็นต้องมีถังออกซิเจนนะครับ ถ้าไม่มีถังออกซิเจนเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยปลาจะอยู่ในถุงได้แป๊บเดียว น้ำที่ใช้เป็นน้ำสะอาดนะครับ ก็ พอเราใส่ปลาไปปุ๊บอันนี้ยกตัวอย่างนะครับใส่ปลาไป เราก็ทำการมัด นี่นะครับ หยิบออกซิเจนมา เสียบเข้าไป นะครับแล้วก็ไล่เนี่ยครับมัดไว้นะครับไล่ลมในถุงออก ไล่ลมในถุงออกให้หมดนะครับ เปิดออกซิเจนอัดเข้าไป เบาๆนะครับค่อยๆทำ ปุ๊บพอถุงตึงได้ขนาดพอประมาณแล้ว ออกซิเจนออกบีบมือบีบถุงไว้นะครับแล้วก็หมุน นะครับ ถ้าคนไม่ถนัดก็อาจจะใช้วิธีหมุนกระมังช่วย นะครับช้าๆเนี่ยครับ นะครับมันก็จะเป็นปมอย่างนี้นะครับ หนังยางที่ท่านควรมีต้องมี นะครับเอาหนังยางคล้องเข้าไปในปมนี้ในหัวมัน ดึงให้ตึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอุ้ย ขาดเลย แรงเยอะเหลือเกิน จะขาดอีกไหมเนี่ย นะครับสำหรับมือใหม่นะครับวนนะครับแล้วเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้ ดึงให้ตึง นะครับ เนี่ยครับหมุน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  นะครับปึ๊ด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแต่ว่าเส้นเดียวไม่พอนะครับ หนังยางอย่างน้อยควรมี2เส้น นะครับ มัดอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะวนจะหมุนเฉพาะข้างล่างแบบครั้งแรกหรือจะหมุนขึ้นมาข้างบน เพื่อความแน่นอนก็ได้ นะครับ หมุนให้ตึงนะครับ ผมดึงน้อยไป เนี่ยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีการมัดอย่างนี้นะครับข้อดีคือ ท่านจะแกะถุงปลาได้ง่ายวิธีการแกะถุงปลานะครับ เห็นไหมครับหลุดออกมาแล้ว นี่ครับนี่คือการมัดถุงปลานะครับ โอเค ทำเองได้ง่ายนิดเดียว ขอบคุณครับ